วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องพระจ้ากุมารต่อว่าสำหรับเรื่องของพระจ้ากุมารน,นี้บรรดาท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังฟังแล้วก็โปรดพิจารณาไปด้วยเพราะว่าในท่องเรื่องมีประโยชน์จุบรรดาท่านผู้ฟังมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลของการปฏิบัติ เรื่องของปัจจุบารพระจักกุมารสิ่งที่ควรจะนับจะจับเอาไปเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติก็มีเยอะแล้วก็เป็นส่วนที่จะต้องละทิ้งไม่ควรปฏิบัติก็มีมากฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายที่รับฟังแล้วฟังแล้วก็ต้องจงคิดตามใครควรไปด้วยเวลาจะฟังให้ได้ผลจิตขอบรรดาท่านหลาย จงอย่าทิ้งอิทธิบาตทั้งสี่ประการถ้าจิตใจของท่านหลายมีอารมณ์ินในอิทธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนผมว่าเพียงแค่ฟังเรื่องพระเจ้ากุมารเรื่องเดียวท่านก็สำเร็จอร,รหั t ตผลวันนี้ก็อย่าขอต่อเมื่อวานนี้เลยทีเดียวเมื่อเวลาที่ออกพรรษาแล้ว บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายที่เป็นโูปศิษย์ของพระจักขกุบาลมีความประสงค์จะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่เข้าไปกราบเรียนให้พระเถระทราบนี่กราบเรียนว่าบรรดาเพื่อกับผมท่านหลายอยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาขอรับ สำหรับพระเทระไม่ได้ฟังคำของเธอทั้งหลายเหล่านั้นแล้วจึงได้คิดว่าเวลานี้เราเป็นคนทุพพลภาพใน,ในระหว่างทางก็เป็นดงป่าทึบที่มีบรรดาอามนุษย์คือเสือและสิงอาศัยอยู่มากถ้าเราไปกับเธอทั้งหลาย ก็อย่าบรรพาบรรดาเธอทั้งหลายเหล่านั้นไม่ให้มีความลำบากจากไปอาจเพื่อไปอันได้พิกษายุ่งแล้วภาษาบาลีก็หมายความว่าถ้าไปด้วยแล้วก็ตาท่านบอดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็จตจูงท่านไปให้การเวลาและการระหว่างการเดินทางในป่านี่ต้องมีเวลาจำกัด เพราะว่าหมู่บ้านไม่ได้อยู่ติดติกันจากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านโน้นมันอยู่ไกลกันต้องใช้เวลาจํากัดถ้าไปไม่ทันเวลาการ,การปินาบานินธบาตในระหว่างทางก็ไม่มีผลดังนั้นมันพระเถระเมื่อนำเนิดังนั้นแล้วจึงได้กล่าวว่าขอเธอทั้งหลายจงไปกันก่อนเถิด อันดาพระสงฆ์นั่นหลายจะในถามว่าก็พระคุณเจ้าแลล้อก็รับถ้าคุณเจ้าจะไม่ไปดิเขารับท่านมหาเทระยังกล่าวว่าผมจะไปไหมืกันแต่ผ่ต้ว่าเวลานี้ผมเป็นคนทุพคลภาพตาไม่ดีมองไม่เห็นในระหว่างทางเป็นที่ลำบากเพราะเป็นดงป่าทึบมีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์คือเสือสิงมีอยู่มาก เมื่อผมไปด้วยกับท่านหลายท่านหลายจะพาก,กันลำบากขอท่านหลายไปก่อนเถิดบรรดาวิสุทตันหลายจะน่กราบเรียนว่าขอพระคุณเจ้าอย่าได้คิดเช่นนั้นเลยเพราะว่าพระคุณเจ้าเป็นผู้มีคุณใหญ่สําหรับกับผมบรรดาพวกกับผมนั่นหลายจะประครับประคองพระคุณเจ้าไปจนกว่าจะถึง ที่ประทับข้ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านมหาเทระจินีกล่าวว่านี่เธอทั้งหลายเธอจงอย่าทำอย่างนั้นแล้วก็อย่าคิดอย่างนั้นผมขอขวบขอบคุณท่านในความดีที่ท่านทั้งหลายมีความกตัญญูรู้คุณและก็หวังดีในผม ถ้าพผมผมไปด้วยกับท่านผมก็จะไม่มีความสุขใจทางที่ดีแล้วก็ท่านทันหลายไปก่อนน้องชายของผมไม่อยู่ถ้าว่าบรรดาน้องชายของผมเห็นบรรดาท่านทันหลเข้าเขาคงจะถามว่าเวลานี้พระพี่ชายของผมไปไหนเมื่อท่านบอกความจริงกับเขาเขาก็จะส่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งมารับ จะได้ไม่มีความลำบากมาถึงตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายถ้าย้อนรอยถอยหลังไปสักนิดหนึ่งถ้าเราจะกคิดกันว่าบรรดาพระอาหารหันต์ทั้งหลายที่เป็นปฏิสมิทายานทั้งหกสรูปแล้วก็พระอาหารหันต์ปฏิสมิทายานนี้ย่อมมีความสามารถครอบงำพระวิชาสามลายพิญญาหก สามารถจะเหาะเหินโดยอากาศก็ได้สามารถจะทำทางที่ไกลให้ไกลก็ได้จะทำอย่างไรก็ได้ทุกอย่างถ้าจะใช้กำลังลิกของท่านบรรดาลให้พระจักรุมบาลที่ถือว่าเป็นพิสุผู้ใหญ่กว่าก็ดีได้ในหนึ่งท่านบนรรลุอรหัตผลเพราะสายพระจักรุมบาลเป็นสำคัญ เอะต่างคนต่างเรียนพระกรรมาฐานมาจากองค์สมเด็จพระ毗ชิตมารบรมศาสันดาแล้วท่านนัหลายได้พระจากขุบาลเป็นหัวหน้าจึงได้พากันบรรลุมรรคผลถึงอราหารรันตปฏิสัมมิทายานเมื่อท่านทั้งหมดก็ถึงหกสิบรูปกำลังพระอราหารรันตปฏิสัมมิทายานหกสิบองค์นี้ถ้าจะช่วยกรรมดาล ให้พระจากคุบาลลอยจากที่ตรงนี้ไปสู่พระมหาวิหารก็เป็นของไม่ยากทำไมจึงไม่ทำกันเรื่องนี้ท่านหลายฟังแล้วก็อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องน่าแปลกแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ของแปลกเรื่องฤทธิ์นี่เขาจะใช้กันแต่ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น สำหรับจกรณีคุณพระจากกุมบาลน,นี้ถือว่ายังไม่มีความจำเป็นเรื่องฤทธิ์ที่ต้องนำฤทธิ์มาใช้อันดาท่านนั้นหลายที่ได้ทิพมาอารหันติสมิทายานทั้งหมดเวลาที่อยเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคตทางที่ดีก็ไม่น่าจะเดินไปก็ควรจะเหาะไปทำไมจึงไม่เหาะไป ข้อนี้ก็ขอบอกกับทานาหลายไว้ตรงๆว่าพระอรหันต์ไม่ใช่เด็กอมมือจะได้ใช้สิ่งที่ได้มาจากความเป็นอรหันต์ด้วยการฝึกเพื่อมันลึกมุมลุมาผลเอาไปใช้ส่งเดชไม่เรียกว่าระดนาทีเั้นขอท่านนหลายรับฟังไว้เพียงเท่านี้ถ้าสิ่งใดเป็นกฎของกรรม พระอรหันต์ทั้งหมดยอมรับกฎของกรรมอย่างหนึ่งในบระการหนึ่งเรื่องฤทธิ์เรื่องเด็พระอรหันต์ทุกองค์ขี้เกียจจะใช้ถ้าไม่ถึงความจําเป็นจริงๆไม่ใช้ดูตัวอย่างเช่นพระมหาโมคลาขณะที่ท่านจะถูกโจนทุบท่านหออนีไปสองครั้ง ครั้งที่สามเห็นกฎของกรรมมาเคยฆ่าบิดามัรดาแมงกอ่อยไปก่อนถอยหลังไปประมาณร้อยชาติอากศวกขององค์สมเด็จพระบระมโลกกันนายก็ยอมนอนให้โจรทุบแต่ความจริงโจรห้าร้อยเท่านั้นหากว่าท่านจะใช้ความเป็นปฏิสัมิทายาณเรือวิญญาหกบันดาลให้ลมหอบโจรไปก็ได้ เทาาตโชกสินให้ไฟล้อมมันด้จนไหลายไล่ไปซิมาไหก็ได้จะทำยังไงก็ได้แต่ว่าพระมหามุราโมคขลานะไม่ทำทั้งนี้ก็เพราะว่าพระอราหันไม่ใช่เด็กอมมือเจะน,นึกอยากจะทำอะไรก็ทำเสียทุกอย่างนี่ผมขอแนะไว้เพียงเท่านี้เท่านั้น แล้วต่อไปบรรดาเธอทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อขอเข้ามาโทษกับพระมหาเถระแล้วก็เข้าไปสู่ในบ้านบรรดาประชาชนนั้งหลายนิมนต์ให้นั่งแต่วายพิสัยแล้วถามว่าท่านเจ้าข้าดูทีถ้าจะเป็นผู้พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะพากันกลับแล้วหรือครับบรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นก็ตอบว่า mm. ใช่ อมบาสุบาสิกาทั้งหลายพวกกบฏเจ้าแระอาตมาอยากจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ามรรดาพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นพากันอ้อนวอนให้ท่านนันหลย,ยู่ต่อไปแต่เห็นว่าท่านนันหลมีความตั้งใจมั่นอย่างนั้นก็ไม่สามารถจะต้านทานได้ จิงตามไปส่งถึงที่สุดของทางพากรพากันลำพันถึงความดีเขมรดาพระทานหลายว่ายท่านนั้งหลายไปถึงพระเชตวันโดยลำดับอย่าลืมว่าท่านเดินไปหากว่าจะเดินในแบบหนึ่งคือทำทางให้ใกล้เดิมนาฤทธก็ทำได้แต่ท่านก็ไม่ได้ทำจำไม่้ด้วยนะครับ ว่าพระอาหารหันต์ไม่ใช่เด็กอมมือจะได้ทำอะไรทุกอย่างอย่างที่เราคิดว่าถ้าเราเหาะเหินโดยอากาศได้เราจะเหาะเราเดิมดําดินได้เราจะดําดินเราย่นหน้นทางได้ไดเราจะย่นหุ้นทางพระอาหารหันต์ไม่ใช่พระมีกิเลสเมื่อกิเลสไม่มีแล้วก็ทรงความเป็นผู้ใหญ่ เมื่อบรรดาพระสงฆาา์ทั้งหลายเหล่านั่นถวายบังคมองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมสาสดาแล้วแล้วก็ไปไหว้พระสีติมหาสาวกทั้งหลายคำว่าสีติมหาสาวกนี้เป็นพระอรหันตปฏิสัมมิทายานแต่ว่าเป็นพระที่มีกำลังใหญ่เดรัมนาจบารมีรองจากอากสาวกมีแปดสิบรูปด้วยกัน ให้ชื่ออะไรบ้างนั้นผมยังงดไม่กล่าวแล้วต่อไปบรรดาพิสุทธิ์นั้นไหลก็ปฏิบัติตามคำของพระเถระทุกอย่างคือไปไหว้พระพุทธเจ้าแล้วไปไหว้พระอาสีติมหาสาวกก็เข้าไปสู่ถนนที่น้องชายของบรรดาพระเถระอยู่เพื่อพิบาติกบุมดุมพีผู้มีนาม,ม,มนว่าจุลบาล จำทราบทั้นหลายเ่านั้นได้นิมนต์ให้ท่านนั่งกระทำปฏิสันถานแล้วกล่าวถามว่าพระเทระพี่ชายของก้ผมอยู่ไหนขอรับมาหรือเปล่าล้ดับนั้นบรรดาพิสุสฆ์ท่านหลายเ่านั้นก็แจ้งว่าพระผู้เป็นคุณเจ้าพระมหาเทระผู้เป็นอุปชาไม่ได้มาเพราะว่าตาท่านเสีย เขาก็ร้องกริ้งเกลกอยูจนแทบบาดทะมูลของพระคุณเจ้าท่านหลายถ้าถามว่าท่านเจ้าข่าบัดนี้ควรทำอะไรดีบรรดาพิสุทธิ์น้งหลายก็กล่าวกับเขาว่าถ้าต้องการเมื่อพระเทระต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งจากที่นี่ไปรับท่านเมื่อไปถึงท่านแล้วท่านจะมากับเขาพวกฉันแล้ว,วาอาตามา จะจูงท่านมาจะพาท่านมาท่านไม่ยอมท่านต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งที่นี่ไปรับท่านจึงจะมานอนชายของพระอาจากกรุบาลคือท่านจุนบานยิ่กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นหลานชายของข้าพเจ้าคนนี้ชื่อว่าปาลิตะเพ่าปาลิตะจะไปรับพระพระมพระผู้พี่ชายของกระผม บรรดาพิสูจน์ทหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าอันตรายระหว่างทางมีมากญาติโยมถ้าจะไปแล้วก็ต้องคอยบวชเสียก่อนจึงจะสมควรไม่อย่างนั้นก็จะพบอันตรายท่านพู่นน้องชายหรือก็ดมพีเขาน้องชายท่านพระจักุบาลคอยท่านนั้นหลายเหล่านั้นบวชหลานชายเป็นสมณร เมือ่อหลานชายของท่านของท่านพระเจ้าคุมบาลบวชเป็นสมณีแล้วก็วสั่งสอนให้ศึกษาวัดข้อวัดปฏิบัติรับจีวรเป็นต้นสักครึ่งเดือนคือศึกษาแล้วให้ปฏิบัติอยู่ประมาณครึ่งเดือนแล้วก็บอกคนทางแล้วก็ส่งไปว่าไปทางนั้นไปทางนี้สำหรับสมณีเมื่อถึงไปถึงบ้านนั้นโดยลำดับ เห็นชายผู้เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งยืนอยู่ที่ประตูบ้านจะได้ถามว่าวิหารป่าแห่งใดแห่งหนึ่งที่อาศัยบ้านนี้มีบ้างหรือญาติโยมชาวบ้านด้ชายนนี้กล่าวว่ามีครับสมเนเนถามว่าใครอยู่ที่นั่น ชายผู้นั้นก็บอกว่าพระเถระมีนมามว่าจักกุปาลขอรับนเสมณเณรบอกว่าขอท่านยมบอกทางให้เข้าพเจ้าสือนหน่อยเพราะมีความประสงค์จะไปที่นั่นสำหรับชายคนนั้นก็กล่าวว่าถามว่าท่านเป็นอะไรกันกับพระเถระขอรับนเสมณเณรบอกว่าอาตาม,มาเป็นหลานชายของพระมหาเถระ ในขณะนั้นเขาก็พาก็ขเขาก็นำเธอไปสมณีนัน้นไปโสว่หิหารให้ไหว้พระเทระและ้วธรรมวัดปฏิบัติบำรุงพระเทระโดยดีสักประมาณคือกึ่งเดือนแล้วเขาจึงได้เรียนทนว่าท่านผู้เจริญก็ดุมภูพีผู้เป็นลุงของกระผมต้องการให้ท่านกลับไป ขอท่านได้โปรดไปเถิดรับกลับไปกับผมพระเทระกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงจับปลายไม้เท้าของเราจุงเราไปเราจะตามเธอไปสมณเณรจับปลายไม้เท้าเข้าไปภายในระหว่างบ้านกับพระมหาเทระมันดาระชายชนนั้นหลายที่มีความนับถือพระคุณเจ้าอยู่นิมนต์ให้นั่งแล้ว ยังได้ถามว่าท่านพู้เจริญดูท่าทีเหมือนกับว่าพระคุณเจ้าจะกลับกระมังพระเทระก็ตอบว่าเป็นอย่างนั้นโยมเพราอท่านอุบาสกุบารสิกาทั้งหลายอาตมาจะไปถวายบังคมอง,อ,งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรดาหมู่มนุษย์ทั้นหลายเหล่านั้นต่างพากันอ้อนบอนด้วยการต่าง เพื่อเจ้าพระเทระอยู่พระเทระก็ยืนยันว่าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมโคก็จนใจสั่งว่าถ้าโอกาสน่าจะเพิ่งมีขอพระคุณเจ้าได้โปรดมาสงเคราะห์ใหม่แล้วก็ตามไปส่งพระมหาเทระถึงทั้งครึ่งทางและจึงพากกลับเวลาจะกลับก็ร้องไห้เสียนดายพระมหาเทระ ตอนนี้มาว่ากันถึงสมณเณรหลานชายสำหรับสมณเณรพาพระมหาเทระไปด้วยปลายไม่เท้าคือจวงไม่เท้าเดินไปพอไปถึงบ้านที่พระมหาเทระเคยเอาศัยเมืองนั้นชื่อว่าชื่อว่าสังกัถะเมื่อเดินไปถึงที่ตรงนั้นแล้วเธอได้ยินเสียง ร้องเพลงคนหญิงคนหนึ่งซึ่งเธอออกมาจากบ้านนั้นแล้วร้องเพลงไปพรางเก็บฟืนไปพรางอยู่ในป่าสำหรับสมณเนผู้มาในบวทในสธาเี่เรียกว่าจำใจบวทที่บวทนี้ก็มีกิจอย่างเดียวคิดว่าถ้ามาเป็นฆราวาสมารับพระเทระผู้เป็นหลง จะมีอันตรายในระหว่างทางก็เป็นการบวชเพื่อ้องกันอันตรายเท่านั้นเมื่อได้ยินเสียงหญิงนั้นร้องเพลงก็มีความจับใจมีอารมณ์ซาบซ่านมีความกระสันเกิดขึ้นตอนนี้พระบาลีที่กล่าวว่าจริงอยู่ไม่มีเสียงอื่นใดที่เชื่อว่าจะสามารถแผ่ซ่านไปทั่วสรีระของบุรุษ ทหลายที่ตั้งอยู่เหมือนกับยิเสียงของหญิงเพราะเหตุจนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจจึงตรัสว่าพิกเวดูก่อนพิสุททั้งหลายเราไม่เห็นเสียงอื่นใดแม้สักอย่างอันจะอาจยึดจิตใจ,จขบรรดาบรุทันหลายเหมือนเสียงเสียงหญิงได้เลยสมณเณรถือนิมิตในเสียงหญิงนั้น มีความจับใจความกระสันเกิดขึ้นจิงได้ปล่อยปลายไม่เท้า,าเขาเระเสนเทระถินแล้วกล่าวว่าขอร้ลงลงขอรับขอรลวงลงโปลดรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนกิจของผมมีอยู่เมื่อกล่าวดังนั้นแล้วก็ไปสู่สำนักขคนหญิงนั้นคือเดินไปตามเสียง เมื่อเข้าไปใกล้หญิงนั่นเห็นสมัมเณรเข้าก็หยุดนิ่งเป็นอันว่าสมัมเนรกับหญิงนั่นก็ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาเมื่อภารากิจนะั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเตยมเดี่ยวก่อนกล่าวถึงพระเทระพระเทระก็คิดว่าเอ๊ะเราได้ยินเสียงขับร้องน้องเพลงอยู่เดียวนี้เอง นี่ก็เสียงนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงผู้หญิงหรือแม้ว่าสัมมณรหลานชายของเราไปทำกิจที่แรกเราคิดว่าเธอจะไปถ่ายอุจาระปัสสาวะในเวลานี้เธอไปช้าเกินไปสงสัยว่าศีจะวิบัติเส็จแล้วไปสัมมณีน,น,นั้นร่วมกับทำกิจสำเร็จกิจกับบรรดาหญิงนั้นแล้วก็เดินกลับมา ในกล่าวกับพระมหาเถระผู้เป็นหลวงต้องลวงครับนี่มนเดินทางต่อไปได้กันแล้ได้แล้วครับในขณะนั้นพระเถระเองถามเธอว่าสมณเณรเธอกลายเป็นคนชั่วไปเสียแล้วหรือสมณเณรฟังแล้วก็นิ่งเสียเมื่อพระเถระถามซ้ำซ้ำสักสากสักกี่รอบ สามเณรก็ไม่ยอมพูดถ้าเทะระยิงกล่าวว่าเธอธุระเดยก,การที่คนชั่วเช่นเธอจะปลายไม่เท่าของเรานี่มันไม่มีเราไม่ต้องการอาศัยคนชั่วเราไม่ต้องการอยู่ร่วมกับคนชั่วเราไม่ต้องการเดินทางร่วมกับคนชั่ว สำหรับสมันเนนนั้นเมื่อได้ฟังคำลง้งลงกล่าวอย่างนั้นเธอก็รู้สึกสังเวชสลดใจคิดว่าเราไม่น่าจะทำกรรมใหญ่ประเภทนี้ยังได้เปรื้องผ้ากาสาว่าพัดออกแล้วก็โน้มห่มอย่างเครือหัดแล้วกราบเรียนว่าหลง้งลงผู้เจริญครับ เมื่อก่อนนี้ก็ผมเปม็นสมณเนรแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมกลับเป็นครหัตเสร็จแล้วฉะนั้นผมจะอิบริการหนึ่งขณะที่ผมโบวชก็ไม่ได้โบวชด้วยศรัทธาโบวชเพวาะกลัวอันตรายในระหว่างทางจึงโบวชเดินมาขอท่านในโปรดไปกับผมก็เถอดครับเวลานี้ไม่ชินเนรพระเทระก็พูดว่านี่ เจ้าเด็กน้อยเจ้าจะเป็นกระหัตชั่วก็ดีหรือว่าเป็นสมณเณรชั่วก็ดีก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนชั่วทั้งนั้นแต่เธอตั้งอยู่ในความเป็นสมณะแล้วไม่อาจจะทำความดีเพียงแค่ทำศีลให้บริบูรณ์ได้ถ้าเป็นกระหัตจะมีความดีความงามอะไรได้ ทาะด้การที่จะคบคนชั่วเช่นเราย่อมไม่มีปลายไม่เท้าของเราไม่เหมาะสมสําหรับคนชั่วนี่ท่านนั้นหลายคนจะจําได้ว่าผมพูดไว้ในปฏิปทาปฏิบัติปีที่บาทสี่ 4, ด้วเจรณาสิบห้าอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เพิเคยพูดว่าถ้าท่านท่านหลายชั่วผมก็จะอยู่คนเดียว นี่ผมจะไม่อยู่กับคนชั่วด้วยความจริงจิตใจองาระเจคขูบานนี่ท่านดีมากเพราะว่าบัณฑิตย่อมไม่เพ่มพึงปรารถนาคนเลวคนพานหรือว่าคนชั่วการที่เราจะอาศัยคนชั่วเลี้ยงตัวก็ดีหรือว่าจะอาศัยคนชั่วให้เป็นผู้นำพาเดินทางก็ดีเราจะร่วมอยู่กับคนชั่วก็ดี ขึ้นชื่อความสุขใจย่อมไม่มีสำหรับบัณฑิตที่จะอยู่กับคนชั่วฉะนั้นขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วบัณฑิตไม่ต้องการไม่ต้องการครบหาสมาคมด้วยกับคนชั่วเช่นเชปจักคุบาลเวลาที่เดินฟังเทพบันเทวเสียงไว้ในตอนนั้นทะเห็นว่าผมพูดว่าในตอนนี้หนักด้วยความรู้สึกของผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านท่านหลายจะมีความสามารถในด้านไหนก็ตามจะดีวิเศษในด้านไหนก็ช่างเถอะแต่ว่าท่านเป็นคนชั่วผมก็ไม่ต้องการเหมือนกันเพราะคนชั่วถ้าเราอยู่ร่วมด้วยก็กลายเป็นคนชั่วไปด้วยเหมือนกับสุนัขเน่าถ้าเราไปจับต้องสุนัขเน่าตัวเราไม่เหม็นแล้ว่ากลิ่นเหม็นของสุนัขก,ก็เข้ามาถึงตัวชั้นใด แม่บัรดิตท่างหลายก็เช่นเดียวกันก็ไม่พึงปรารถนาคนชั่วเพื่อยอมอดทําตัวให้อดตายดีกว่าที่จะคบหาสมาคมกับคนชั่วในขณะนั้นท่านกล่าวว่าในปาลิศผู้เป็นหลานแต่ว่าท่านผู้เจริญคนลงลงลงครับ้นทางเมียมนุษย์ทุกชุมแล้วท่านก็ในตาเสียเส็จแล้วจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง พระเทระกล่าวกับเขาว่านี่เธอเธออย่าได้คิดอย่างนั้นเราจะนอนตายอยู่หน้าที่นี้ก็ดีจะนอนพลิกไปพลิกมาก็ดีขึ้นชื่อว่าการไปกับคนชั่วไม่มีสำหรับเราเวลาหมดพอดีถ้าเราสำหรับวันนี้บรรดาท่านผู้รับฟังท่านหลาย คือชิ้นชื่อว่าคติธรรมที่ควรจะจำไว้นั่นก็คือเราจงอย่าคบคนชั่วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าคบกับอารมณ์จิตที่มันมียังมีความชั่วมีความสมองมีความโลกในทรัพย์สินอย่างหนึ่งเรียกว่าอิริการหนึ่งก็การรักระหว่างเพศอารมณ์แห่งความโกรธความเชบบาดอารมณ์แห่งความหลง ความชั่วประเภทนี้เราหนีมันไม่ได้มันอยู่ที่ใจเราอาสำหรับเวลาการที่แนะนำกันในเรื่องนี้ก็หมดเสร็จแล้วก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาผู้ท่านรับฟังท่านหลายสวัสดี